สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยอดคนล่าเกล็ดนะครับผม วันนี้ก็ยอดคนล่าเกล็ดไม่ได้ออกล่านะครับ แต่จะเปลี่ยนมาเป็น มาแล่แทนนะครับ ไม่ได้ล่ามาแล่นะฮะมาแล่แทนนะครับวันนี้ ก็หลังจากเมื่อคืนนะครับ เพื่อนๆพอดีน้องๆนะครับเขาตกปลาสวายได้ปลาสวายมานะครับ ก็แบ่งให้ผมมานะครับหนึ่งตัว นี่นะครับเพื่อนๆปลาสวายนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนะแช่เย็นไว้เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำปลา สวายนะครับ ผม มาแล่ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับ ก็นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทำการแล่ปลาสวายนะครับ ก็ไม่เคยได้แล่มาก่อนเลยนะครับ ก็ยังไงก็ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ปลาก็อยู่ ข้างบนเขียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ เอา คีบหลังออกก่อนนะฮะ โอเค ต่อไปก็ คีบล่างนะฮะ แข็งนิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็ ไม่ค่อยได้ทำปลาตัวใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่ก็ เอาตามที่ได้นะครับ โอเคนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะครับ ไปก็เป็นหางนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เอาคลิปเป็นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็
นี่ก็ อันนี้เนาะ อุ้ย น่าจะเป็นไข่นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ คืออะไรไม่แน่ใจนะ โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับหนึ่งแผ่น
ก็เดี๋ยวเรามาหาจุด เส้นคาวกันนะครับเพื่อนๆ คาวเขาจะอยู่เส้นกลางๆนะ นี่นะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เส้นคาวปลานะครับเพื่อนๆ ออกมาแล้วนะครับ ทิ้ง ทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับหลังจากเราเส้นคาวออกแล้ว ปลาก็จะไม่มีกลิ่นคาวแล้วทานได้ อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ ใช่นะ โอเคนะครับเพื่อนๆเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็ ทำสำเร็จแล้วนะครับแล่ปลาสวายนะครับ ครั้งแรกนะที่ทำ ก็ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะครับ ก็ลองดูนะครับ วันนี้เราไม่ได้ออกล่านะครับ กลายเป็นออกแล่แทนนะครับ <laughs> ไม่ได้ล่าแต่มาแล่นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ยอดคนล่าเกล็ดสวัสดีครับ